ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ ป้าก็สิพามาเบิ่งเด้อว่า ป้าสิเฮ็ดอันเอา นี่ เอาต้น ก็คือว่าสิเอาต้นองุ่นเนาะ ขึ้นค้าง พ่อแม่พี่น้อง องุ่นขึ้นค้างเด้อ เพราะว่าองุ่นเฮาน่ะใหญ่แล้ว พ่อแม่พี่น้อง เป็นเครือเป็นเถาแล้ว จะเอาองุ่นขึ้นค้าง นี่ องุ่น นี่ โอ้ย ไปหาต้นอื่น เลื่อยขึ้นไป นั่นต้นอื่น พ่อแม่พี่น้อง องุ่น องุ่น ขึ้นไปอยู่กับชะอมแล้ว เอาองุ่นออก โอ้ย ตาย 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 ไปเกาะอยู่กับองุ่น ไปเกาะอยู่กับชะอมแล้ว พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นไปจับชะอม พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นไปจับชะอม องุ่นก็ได้ เผลอคราวเดียว มันว่า ป้าแหนมเบิ่งอยู่ เผลอคราวเดียว พ่อแม่พี่น้อง เผลอคราวเดียว พ่อแม่พี่น้อง ขึ้นไปหา นี่แล้ว นี่ ป้าเฮ็ดไอ้นี่เอาไว้ มื้อคืนนี่ กับลุง พากันเฮ็ด เฮ็ดค้างเอาไว้เนาะ นี่ ไม้นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ให้เพิ่นเลื่อยไปนี่ล่ะ องุ่น องุ่น นี่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเป็นเครือเป็นเถาหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ดึงมานี่เลย ให้ไปนำนี่เลยพ่อแม่พี่น้อง ไปนำไม้นี่ล่ะ จ้ะ อัน เป็นเครือเป็นเถาหลายเด้พ่อแม่พี่น้อง นี่ป้าเขาเมิงอยู่ นี่ขึ้นเครือขึ้นเถา นี่ชะอม เป็นเครือ ต้องเอาเครือขึ้นมาทางพี้พ่อแม่พี่น้อง นี่ ปล่อยให้เพิ่นขึ้นจั่งซี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง จ้ะ นี่ จับขึ้นขึ้นจั่งซี้เลยพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ ขึ้นนี่ นั่นยาวขึ้นไปทางพี้พ่อแม่พี่น้อง นี่พ่อแม่พี่น้อง ต้องให้ขึ้นให้เลื่อยไปจั่งซี้ค่ะ นี่เกาะไม้ไป ไปกับไม้เลยพ่อแม่พี่น้อง ต้นไอ้นี่ ได้พ่อแม่พี่น้อง จ้ะ นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เสร็จแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาเครือองุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง มัดใส่เสาเลยพ่อแม่พี่น้อง เครือองุ่นมัดใส่เสา ให้เขาพันเกี่ยวไปกับนี่ ราวไม้นี่ค่ะ ค่ะ ให้เขาไหลไปกับราวไม้เนาะพ่อแม่พี่น้อง จ้า นี่องุ่นเพิ่นก็เป็นเครือเป็นเถาแล้วจ้า ป้าตุ้ยกระปี๋ก็เอาเพิ่นขึ้นเครือ เอาเพิ่นขึ้นเสาขึ้นนั่นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ